มเลยนู่น เห็นบ่หลาย อ่ะ ซิมน้ำกันทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเก็บ สตรอเบอรี่รอบสองสวนเก่าทุกคน อ่ารอบนี้มีซุกหลายกว่าเก่าเนาะทุกคนฝนมันตกลงมาเนาะฝนจาก ตกลงมาสองสามทีแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ซุกแดงเต็มเลยทุกคนเนาะ สวนนี้ก็จีหวานหวานคือเก่าทุกคน เป็นสวนที่มาเก็บทุกปีเนาะ อ่างวดที่เอาไปที่แล้วนั่นก็กินรอบเดียวเบิดเลยตะกร้านี่ทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ก็จะเก็บให้เต็มตะกร้าคือเก่าเพราะว่ามันหวานทุกคนเก็บไปก็กินรอบเดียวก็เบิดบาดนี่เนาะลูกมันก็จะบ่ใหญ่หลายแต่ว่าหวานทุกคนนี่เรามาซิมเนาะทุกคนมันซิมได้เด้อกินอิ่มได้อยู่นี่อ่าเรามาเก็บเองแล้วเราก็เอาไปสั่งกิโลเนาะ กิโลนึงก็เก็บสิบออยโลแหละทุกคนเพราะว่าตอนที่เรามาเก็บนี่เราสามารถกินได้ทุกคนดูยายมิตรซิมให้ดูทุกคน อืม หวานหวาน อืมคน อืม อืม หวาน นี่คำเดียวเลย อืม หวานอมอมเปรี้ยวน้อยนึงทุกคน แต่ว่า แซ่บแบบนี้แซ่บมันบ่มีแบบว่ารสชาติแบบน้ำเนาะ มันรสชาติแบบว่าสตรอเบอรี่อมเปรี้ยวน้อยนึงทุกคนแซ่บรสชาติแบบสตรอเบอรี่แท้ๆเลย อืม ไปไปเก็บกันทุกคน นี่มันก็หลายเนาะทุกคนนี่ ยายมีกะจิหาเลือกเอาเนาะนี่ลูกงามๆนี่ นี่ นี่งามๆหวานๆ นี่ หลายทุกคนหลายหลาย นี่ นู่น น่ะ ตอนนี้ลูกใหญ่แล้ว มางวดที่แล้วลูกไม่ค่อยใหญ่เนาะทุกคนตอนนี้ลูกใหญ่เหลี่ยมงาม นี่ นี่หวานหวานทุกคนนี่ลูกแบบนี้ใสๆหวาน นี่ โอ้ยหลายโพดดอกทุกคนเลยนู่นกำลัง นู่น นี่ นี่ โอ้ลุงโทมัสเก็บมาก็ได้หลายนู่น <laughs> นี่ทุกคนมีแตะลูกอันนี้แหละนี่กำลังสุก ต้องเลือกเอาทุกคนเรามาเก็บเองเนาะ เลือกเอาแบบถือใจเราแล้วทุกคนนู่นดูมันสุกนู่น นี่ นี่เราก็จะเรียกเอาลูกงามๆแบบนี้ทุกคน แต่ว่าวันนี้ร้อนร้อนร้อนแดดทุกคนเอ้ย นู่น ยายมินก็จะเรียกเอาแตะลูกงามๆเนาะพอเรามาเก็บเองทุกคน นู่นมันก็สุกเต็มไปเบิดเลยนู่น นู่น นี่ นี่ทุกคน เรียกเอาลูกดีๆนี่ โอ้ยสุกเต็มพอดอกนู่น นู่น อยู่นี่อาจจะบ่ลูกใหญ่เนาะทุกคนแต่ว่าแซ่บอยู่นี่ นี่ แล้วก็เลือกเอา นี่ ลูกนี่งามๆ นี่ขอบทางนี้ก็มีทุกคนนี่ใหญ่ๆเลยนี่ อืม นี่ โอ้อันนี้บ่ทันได้สุกทุกคนนี่ลูกเราก็เลือกเอาลูกสุกๆเนาะ โอ้ยเนาะ ได้ ก็เลือกเอานี่งามๆทุกคนนี่ นี่ มักลูกแบบไหนก็เลือกเอานี่ นี่ นี่ นี่ทุกคนนี่ พวงหนึ่งนี่ นี่ได้สองลูก อีกลูกนึงมันก็ขาวอยู่เนาะ อุ้ยหนุนซุกเต็มเลยทุกคน มามาเลือกสตรอเบอรี่น้ำยายมินมาเก็บใส่กันพี่น้องเลย เนาะ นาสตรอเบอรี่ก็เก็บสตรอเบอรี่นาหาเฮ็ดยายมินก็จะไปหาเฮ็ดเนาะทุกคน นี่ ฮะ ชีวิตอยู่ในเยอรมัน โอ้ลูกนี่บ่งามทุกคน หาลูกงามๆเนาะ นี่เป็นตาแซบนี่ หลายโพดดอกทุกคนเอ้ยนู่น นู่น แดงเต็มเลยนู่น เห็นบ่หลาย ไปทุกคน เก็บน้ำยายมินเนาะรุ่นไปน้ำกันเนาะทุกคน เก็บไปน้ำกัน นี่ โอ้ยหลาย สุก แดงเต็มทุกคน โอ้ยนู่น นี่ ทุกคนลูกใหญ่ๆนี่ นี่ อืม โอ้ยลูกนี่ก็ยังอันนั้นอยู่ โอ้ยทุกคนดู แดงเต็มเลย หลายหลายหลายรอบนี่หลาย อุ้ยอ่อนซ้อนมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บสตรอเบอรี่น้ำยายมินเด้อ นี่นี่มา หลายคัก นี่ หอบแดด <laughs> แดดร้อนร้อนพี่น้องเลย เนาะ อยู่แต่ในบ้านหลายออกมาหาของอย่างนี้แล้วหนีโคโรนาเนาะ อืม โอ้ย นู่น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  อุ้ยดูลูกนี่ดูทุกคนดูพวงนี่ดูนู่น นู่นมีแต่ซุกๆเลยนี่ เดี๋ยวยายมินจะเอาลูกนี่พอ โอ้ยเลือกได้เลือกได้ทุกคนมันหลายเลือกได้เลือกได้นี่ นู่น งามงาม ป๊าด ทุกคนดูเก็บเอาจุ่มเดียวนี่ หลายคัก นู่น แดงโล่เต็มสวนเลย เฮ้ยเนาะ นู่นยายมินให้ดูแดงเต็มเลยทุกคน โอ้ยทุกคนดูดกคัก ดูดูดูพี่น้องเอ้ยมีแตะลูกนู่น หุ่น ยาวเหยียดลูกแดงโล่แดงโล่แดงโล่เลยนู่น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 หลายคักพี่น้องเอ้ยนู่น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  หลาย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 นู่น โอ้ย งามคัก สุกเต็มเลยทุกคน นี่มาเรามาเลือกเก็บกัน นี่ นี่งามๆทุกคนนี่สองลูกนี่ นี่ โอ้ยงามอ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง เนาะ บ้านเราแถวอีสานมัน ปลูกขึ้นบ่เนาะหรือ แต่เขาก็ปลูกอยู่ดอกเห็นใน YouTube อยู่ทุกคน นี่ปื๊ดนี่ งามงาม นี่ สุกแดงโล่เลยเต็มสวนเลยบัดนี้ โอ้ยตากแดดแล้วก็ สูดชิมือกึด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 อยู่ยายมินก็ได้ นี่ทุกคนลูกหนึ่งนี่ แน่ ไหนเป็นขี้ดินโมโอ้ยเป็นขี้ดินทุกคน <laughs> สวยเลือกได้เนาะทุกคนเนาะเลือกเอาลูกงามๆนี่ลูกแบบนี้เนาะ นี่ โอ้ยนี่ นี่ โอ้ยเก็บเอาเก็บเอา มันดกทุกคน ดก เนาะ นี่ เก็บแป๊บเดียวก็ได้เป็นตะกร้าแล้วทุกคน งามๆลูกใหญ่ๆโอ้ยนี่ อ่อนซ้อนคัก ลุงโทมัสเก็บไปเลยกี่เต็มตะกร้าทุกคน นู่น ปาด นู่น นี่ แดงเต็มสวนเลย โอ้นี่ นี่ลูกแบบนี้ทุกคน นี่ นี่ เรียกเอา โอ้ลูกนี่บ่ทันได้สุก เฮ้ยมันคัก มีความสุขนะออกมา กลาง ไร่กลางสวนเนาะมาเก็บสตรอเบอรี่ทุกคน อุ้ยนู่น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  นู่น ลูกใหญ่ๆนู่น นะนี่ อุ้ย คันแขวเด้ <laughs> นี่ดูดูลูกเนี่ยงามบ่งามก็เอา บ่งามเราก็บ่เอาเนาะ เก็บได้ เก็บเองก็ต้องเลือกเอาลูกงามงาม อุ้ย เนาะ นี่ดูเด้อ ดูดู นี่ลูกถูกใจบ่ นี่ถูกใจลูกหนึ่ง อืม เราก็จะเก็บเอาแค่นี้แหละทุกคนนี่ หลายโพดดอกยายมินพอแล้วทุกคนนี่ ได้หลายโพด อุ้ยแดดร้อนดูแดดส่องหน้ายายมินดู เหลี่ยมแมบแมบแมบเลยทุกคนเลยแค่นี้ก็พอแล้วนี่ตะกร้านึงแล้ว <laughs> หวานหวานเออ เนาะ ว้ายกินอีกจักลูกก่อนแก้ร้อนแดด อืม อืม ลูกจำๆทุกคนเลยอืม อ่ะ ซิมน้ำกันทุกคน คลิปนี้ขอลาไว้แค่นี้เนาะเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย